วันนี้นะครับเปิดให้จองหุ้นกู้ดิจิทัลบางจากนะครับบนแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับ โดยนะครับเปิดจองซื้อวันแรกคือวันที่ 7 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับท้ายคลิปมีวิธีการจองซื้ออย่างละเอียดผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน หุ้นกู้ดิจิทัลบางจากหุ้นกู้อายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ย 3.15% ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือน เปิดให้ประชาชนผู้ลงทุนทั่วไปได้จองซื้อ ผู้ลงทุนที่เคยซื้อหุ้นกู้นะครับของบางจากก็ได้จองซื้อด้วยเช่นเดียวกัน ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท จองซื้อขั้นต่ำ 10,000 บาทนะครับทวีคูณครั้งละ 10,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาท เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ นะครับหุ้นกู้ตัวนี้เปิดให้จองซื้อนะครับมี 2 ช่วงด้วยกัน ช่วงที่ 1 นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นกู้ BCP 260A นะครับหรือผู้ถือหุ้นกู้ BCP 26NB นะครับสามารถจองซื้อได้เลยระหว่างวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองนะครับ ส่วนช่วงที่ 2 นะครับสำหรับผู้ลงทุนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้จองซื้อนะครับหุ้นกู้หรือใครก็ได้นะครับสามารถจองซื้อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 เท่านั้นนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 021111111 นะครับหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองซื้อหุ้นกู้ผ่านนะครับ Wallet ซื้อขายหุ้นกู้นะครับในแอปเป๋าตังกัน วิธีการจองซื้อนะครับขั้นตอนแรกนะครับเรามาเบสิกพื้นฐานตั้งแต่การลงทะเบียนแอปเป๋าตังนะครับสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับแล้วก็ยินยอมนะครับ KYC Consent นะลูกค้าต้องยินยอมข้อมูลอ่านข้อมูลข้อตกลงต่างๆนะครับกดยินยอม กรอกข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเลยนะครับขั้นตอนที่ 4 เลือกวิธีการยืนยันตัวตนนะครับจะยืนยันผ่านแอปกรุงไทย Next ก็ได้หรือสแกนใบหน้าก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยยืนยันผ่านแอปกรุงไทย Next เพราะมีแอปกรุงไทย Next อยู่ในโทรศัพท์นะครับตั้งยืนยันรหัส PIN นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการติดตั้งแอปไม่ยากหรอกเพราะเราใช้แอปในการรับเงินนะครับในส่วนของคนละครึ่งอะไรอยู่แล้วนะครับมาลงทะเบียนซื้อขายหุ้นกู้กันนะครับเมื่อเข้าไปแอปเป๋าตังแล้วนะครับกดเลือกสมัครใช้บริการนะครับในหน้าซื้อขายหุ้นกู้นะครับกด สมัครเลยมันจะขึ้นรายละเอียดขึ้นมานะครับ รายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์กดถัดไปอ่านข้อมูลเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ต่างๆและยอมรับนะครับกดตกลง ให้ความยินยอมนะครับการจัดข้อมูลยืนยันตัวตนนะครับอ่านข้อมูลแล้วก็กดยินยอม สแกนถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ OCR สแกนนะครับ ขั้นตอนที่ 6 กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ ขั้นตอนที่ 7 สแกนใบหน้านะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นตัวของคุณ อย่างแน่นอนนะ สแกนใบหน้าปุ๊บเข้ามาที่หน้านี้กดยืนยันส่วนข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ กดแก้ไขได้นะกดแก้ไขตรงรูปดินสอถ้า อะไรที่มันผิด ก็เข้าไปแก้ไข ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 9 นะเมื่อสมัครสำเร็จแล้วระบบจะตรวจสอบข้อมูลนะครับ เมื่อสำเร็จก็กดยืนยันตัวต่อนะครับ เมื่อกดยืนยันตัวเมื่อสำเร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นข้อมูลนะครับจะเห็นหน้าหลังของการ์ดซื้อขายหุ้นกู้เมื่อสมัครสำเร็จแล้วนะครับจะเห็นไหม นี่จะเห็น อันนี้รอยืนยันอันนี้เห็นแล้วนะครับ ต่อมานะครับการผูกบัญชีกรุงไทยกับ Wallet หุ้นกู้เนื่องจากว่าเมื่อทำการสมัครสำเร็จแล้วนะครับก็ต้องมีการผูกบัญชีกรุงไทยหรือผูกบัญชีอื่นๆเพื่อโอนเงินนะ เพราะว่ามันต้องโอนเงินเข้าใช่ไหมก่อนซื้อขายโอนเงินเข้าไปพักในตัว Wallet ซื้อขายหุ้นกู้นะครับ กดที่เมนูผูกบัญชีกรุงไทยกับ Wallet หรือตั้งค่าการใช้งานมุมขวาบนของหน้าจอนะครับ เลือกบัญชีกรุงไทยที่ต้องการจะผูกบัญชีนะครับใส่พิน6หลักที่ตั้งไว้นะครับผูกบัญชีกรุงไทยสำเร็จแล้วขั้นตอนต่อมาในการเติมเข้า Wallet หุ้นกู้นะครับก็กดเติมเงินนะครับ เลือกเติมเงินนะครับกดคัดลอก เพื่อเติมเงิน QR code นะกดคัดลอกแล้วก็ไปเติมเงินที่ แอปพลิเคชัน ได้เลย ต่อมาการซื้อขายหุ้นกู้ล่ะนะครับในหน้าการซื้อขายหุ้นกู้เข้าไปที่ Wallet ซื้อขายหุ้นกู้กดเลือกซื้อขายหุ้นกู้ในหน้าแรกของ Wallet นะครับแล้วก็เลือกหุ้นกู้ที่ต้องการซื้อขายนี่ตัวอย่างหุ้นกู้ PTT EP พร้อมยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงต่างๆนะครับอ่านหนังสือชี้ชวนก่อนก็ได้ไปเข้าไปอ่านข้อมูลก่อน กรอกจำนวนหุ้นกู้หรือจะกรอกเป็นมูลค่าก็ได้นะ จำนวนก็คือ หน่วยอะนะ มูลค่าก็คือหน่วยจำนวนเงินนะครับอย่างเช่น 2,000 บาทอย่างเงี้ยนะครับได้2หน่วย กดชำระนะครับตรวจสอบรายละเอียดและยืนยันการทำรายการจองซื้อนะครับก็เป็นอันชำระเงินสำเร็จ เรียบร้อยแหละเห็นไหม ต่อมานะครับไปดูประวัติการซื้อขายหุ้นกู้บ้างนะครับ เข้าไปที่ Wallet ซื้อขายหุ้นกู้เหมือนเดิมกดรายการย้อนหลังนะครับ กรณีไม่มีรายการย้อนหลังมันก็ขึ้นหน้าเปล่า กรณีมีรายการย้อนหลังมันก็จะขึ้นว่าคุณจองซื้อหุ้นกู้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดซื้อหุ้นกู้ในตลาดรองตึ๊ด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 นะครับ ขายหุ้นกู้ในตลาดรองตึ๊ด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 มันก็จะมีข้อมูลบอก แล้วก็สามารถดูได้นะครับ ว่าเงินนะใช้เงินเท่าไหร่ ในแท็บ เงินนะครับ แท็บย้อนหลังเงิน แท็บย้อนหลังหุ้นกู้กับแท็บย้อนหลังเงินนะ ได้รับเงินได้รับดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับ นะเอาเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการจองซื้อหุ้นกู้นะครับดิจิทัลของบริษัท บางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนคำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุน และความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ